คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แคปไว้เลยนะคะ แคปไว้ได้เลย อันนี้แอดมินไม่ได้สรุปนะ แต่แอดมินคัดมาให้นะ คัดมาให้นะ แอดมินกลัวถ้าเกิดสรุปตัดเหลือน้อยตัวแล้วมันจะไม่ถูก อันนี้เป็นสูตรบนล่างเนี่ยข้างบน สูตรบนล่างที่คลิปสุดท้ายที่แอดมินวางแนวทางเลขสูตรนะคะ บนล่างไปกลับน้ำหนักเท่ากันนะคะ นะแอดมินอันนี้คือน้ำหนักเท่ากันนะ อันนี้คือเลขวินแอดมินให้นะ นี่นะ เลขที่แอดมินให้ เน้นแคปไว้ได้เลยไว้ดูอันนี้สูตรบนล่างไปกลับนะคะ แคปไว้ได้เลยเลขหลักชนกัน5สูตรนะคะ เลขหลักนี้1 3 5 6 7แอดมินเน้นไปที่1 3 5 6 7ด้วยแหละเพราะว่า7นี่เด่นบนนะ สรุปคือเด่นหมดเลยในนี้เด่นหมดทุกตัวนะคะอันนี้คลิปสุดท้ายนะ ส่วนข้างล่างเป็นสูตร เป็นแอดมินมาตัดให้นะคะคัดเหลือ ตัดเหลืออันนี้บน อันนี้ล่าง แคปได้เลยนะคะล่างเหลือแค่นี้นะคะ ล่างเหลือจับวินเลยจับวินแอดมินจับวินให้ถ้าเบิ้ลตัวนี้นะคะเบิ้ลคือตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะดูเอาเบิ้ลหรือท่านจะรูดตามนี้ก็ได้นะคะท่านรูดตามนี้ได้เลยนะคะล่างนี้แอดมินคัดแล้วมันเหลือแค่1 5 6 8 9ถ้าเบิ้ลท่านก็รูดตามนี้ส่วนบนเนี่ยนะคือจับใส่กันเป็นวินจับใส่ได้เลยถ้าเบิ้ลก็คือเบิ้ลตามนี้เลยนะแต่แอดมินเขียนเบิ้ลไว้ตัวนี้แต่ว่าเบิ้ลได้หมดนะส่วนบนแอดมินคัดแล้วเหลือแค่นี้นะคะวินท่านชอบตัวไหนท่านจับใส่กันได้เลยนะคะชอบตัวไหนจับใส่กันได้เลยอันนี้ตัวรองที่แอดมินจับให้นะคะรองจะมี1นะคะเอา1มาจับนะคะรองแอดมินจะเอา1มาจับใส่นะคะส่วนอันนี้คือวินนะรองคือกัน1ไว้ก็8มากันไว้นะคะเผื่อ8มันมากับ1มันมาแอดมินมากันไว้แต่บนแอดมินคัดแล้วเหลือแค่นี้นะคะในวงเนี้ยท่านชอบตัวไหนท่านจัดได้เลยนะคะท่านแคปแล้วท่านไปจัดได้เลยหวยมีเข้ามีหลุดอย่าว่ากันนะคะเพราะว่าแอดมิน แอดมินทำให้อันนี้นะ ให้ดูตามนี้นะคะ แอดมินถึงแอดมินจะสรุปมันก็มีเท่านี้ เพราะว่าถ้าตัดมันก็จะไม่ถูก ถ้าตัดออกมันจะแอดมินกลัวมันหลุด เพราะว่าตัวเลขในนี้มันมาได้หมดเลยนะ บางทีล่างอาจจะไปบนนะคะ ให้ท่านดูนะ ล่างก็อาจจะไปบนได้นะ ตัวนี้แอดมินชอบตัวนี้นะ นี่นะคะ ตัวนี้ติดบนล่างไว้เลยนะ ตัวนี้นะคะ ติดบนล่างนะคะ เนี่ยตัวไหนที่แอดมินมีติดบนล่างให้แอดมินจะเขียนไว้นะคะแอดมินจะเขียนไว้ให้ จะลงรายละเอียดไว้ให้เหมือนกันนะคะ ชุดเต็มอยู่นี่ ชุดเต็มอยู่นี่นะคะที่แอดมินคัดและอยู่ตรงนี้ เต็ม แต่ว่าอันนี้มาแอดมินมาคัดให้ บนคัดได้เท่านี้ ล่างคัดให้ได้เท่านี้ ล่างแอดมินคัดได้เท่านี้นะคะ ตัวรองบนอยู่นี่ ท่านชอบท่านจัดได้นะรองก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มา มันมาได้หมดนะคะ ให้ท่านจัดได้เลยนะ ให้ท่านจัดได้ แต่ถ้าท่านไม่ชอบตัวเลขที่แอดมินจับ ท่านจะเอาตัวอื่นมาจับใส่ในนี้ก็ได้นะ แล้วแต่ท่านนะ ท่านจะเอาตัวเลขตัวอื่นมาจับใส่กับ5ตัวนี้ก็ได้นะคะ ข้างบน ท่านเอามาจับใส่ได้ ถ้าท่านไม่ชอบตามที่แอดมินจับนะคะ อันนี้แอดมินจับวินอยู่ในเนี้ย อันนี้คือรองบน ส่วนล่างอยู่แค่เนี้ย เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะ <coughs> ท่านไปหาเลขดับแม่นๆมาตัดออกได้เลยนะ ถ้าติดเลขดับที่อาจารย์ไหนแม่นๆ ท่านก็จัดได้แต่ว่าอย่าเยอะ แอดมินคิดว่ามันไม่หนีในนี้แน่นอนนะ บางครั้งแอดมินก็กลัวให้บน กลัวมันจะลงล่าง ให้ล่าง กลัวมันจะขึ้นบนนะ ท่านชอบท่านก็จัดได้เลยนะคะ เพราะตัวเลขแอดมินเนี่ยบางทีก็สรุปล่างขึ้นบน สรุปบนลงล่างก็มี มันไม่แน่นอนนะ เพราะแอดมินก็คือมันมาตามแอดมินคัดมาให้มันเป็นอย่างเนี้ย แอดมินคัดแล้วอะมันเป็นตามเนี้ย มันไม่น่าจะหนีในเนี้ยนะคะ คัดแล้วบนล่าง รองอันนี้ของข้างบนนะแอดมินขีดขั้นไว้ให้อยู่นะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ไม่สรุปก็เหมือนสรุปแหละอันเนี้ยนะคะ มันจะเหลือแต่เลขบนที่3ตัวบนที่แอดมินจะลงให้สรุป กลัวคัดแล้วกลัวมันจะ กลัวคัดแล้วกลัวมันจะ กลัวจะไปตัดตัวถูกออกพุ่งตรงเลย อันนี้เลย จัดวินให้เลย อันนี้คัดแล้วมันเหลือในเนี้ย ท่านชอบตัวไหนท่านจับวินเอาเลย แอดมินก็จับให้แล้วเนี่ย ชอบตัวไหนจัดได้เลยนะคะ ท่านชอบท่านจัดได้เลย นะ แอดมินไม่สามารถที่จะระบุให้ได้หรอก เพราะว่า รูดแอดมินนะรูดเลยอะนะคะ ตัวไหนที่แอดมินชอบมากๆแอดมินก็ เน้นแค่นั้นเอง เดี๋ยวแอดมินจะเน้นให้ก็ได้นะ ตัวนี้แอดมินเน้น แอดมินข้างบนแอดมินจะเน้น ถ้าตัวกันแอดมินเน้นตัวนี้ ตัวหนึ่ง นะคะ ตัวนี้ตัวหนึ่ง บนนะ อันนี้คือเน้นบน แล้วก็ในนี้ก็เน้นหลายตัวอยู่นะ บนเนี่ย ในนี้แอดมินก็มีเน้น นะคะแอดมินมันตัวเลขมันก็สวยทุกตัวนะ มันสวยหมดนะ มันก็สวยหมดเลย นะคะ ตัวนี้ก็สวยเนี่ย นะ ท่านชอบท่านก็จัด ขัดท่านก็ผ่าน นะคะ อย่าว่ากัน ชอบจัดขัดผ่าน นะคะ ตัวที่แอดมินไม่ได้เน้นก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มานะคะ ข้างบนแอดมินเน้นให้แค่6หาง ท่านไม่ชอบ ถ้าท่านชอบตามแอดมินท่านก็จัดได้นะ แต่ถ้า7หางกับตัวนี้ ท่านชอบตามแอดมินท่านจัดได้ แต่ถ้าท่านไม่ชอบ ท่านผ่านได้เลยนะคะ ท่านไม่ต้องตามแอดมินก็ได้นะ ท่านชอบท่านจัดได้ จัดตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ บางทีแอดมินเน้นมันอาจจะไม่ถูกก็ได้นะคะ แอดมินเน้นมันอาจจะไม่ใช่ตัวที่แอดมินเน้น นะ ส่วนข้างล่าง แอดมินเน้น นะคะ แอดมินเน้นแค่นี้แหละ เนี่ยล่างแอดมินเน้นแค่4หาง ท่านชอบท่านก็ตามได้นะคะ ไม่ชอบผ่านนะคะ ตัวเลขมันมีเข้ามีหลุดอย่าว่ากัน เพราะว่ามันเป็นความชอบของแอดมิน ถ้าท่านไม่ชอบท่านก็ ไม่ต้อง ท่านก็ไม่ต้องตามนะคะ ไปกลับนะ ไม่กลับตับแตก ไปกลับนะคะ ไม่กลับตับแตกนะ แอดมินบอกได้เลย โอ้ย หมึกก็หมด นะคะ ชอบจัดไม่ขัดผ่านเลย ไปกลับ ไม่กลับเดี๋ยวตับแตกอีก โอ้ยอันตราย นะคะ ชอบตัวไหนท่านจัดได้เลยนะคะ หวยมีเข้ามีหลุดอย่าว่ากันนะ เอาไปเป็นแนวทางนะคะ ไปเป็นแนวทางในการจัดหา ท่านไม่ชอบชุดที่แอดมินเน้นไม่ต้องตามนะ เผื่อแอดมินเน้นไม่ถูกนะคะ โอเค อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันเด้อ สวัสดีจ้า